ครับสวัสดีครับเพื่อนๆจากคลิปที่ผ่านมานะก็มีเพื่อนๆนะอยากให้โยทำนะเกี่ยวกับเรื่องปายและแม่ฮ่องสอนในอดีตนะครับเมื่อ 17 ปีที่ผ่านมานะโอเคครับโยก็ไปหารูปนะก็คิดว่าน่าจะพอพูดได้ทำได้นะครับผมโอเคเรามาเล่ากันเลยนะครับคือโยเนี่ยไปปายครั้งแรกเมื่อ 17 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็คือนั่งเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมินะแล้วก็มาลงที่เชียงใหม่นะครับแล้วต่อเครื่องลำน้อยนะสุดท้ายก็ไม่ได้นั่งครับยางมาระเบิดก็ต้องนั่งรถนะครับแท็กซี่นะจากเชียงใหม่มาที่ปายนะครับก็อ้วกไปสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคดเคี้ยวเหลือเกินนะครับผมโอเคครับการมาปายครั้งแรกของโยเนี่ยก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์และตื่นเต้นนะครับ <laughs> จากเหตุการณ์ที่กล่าวมานะครับโอเคครับมาดูที่พักที่ปายนะครับที่เรามาถึงเนื่องจากเราไม่ได้จองที่พักมานะครับเราก็มาพักกันแบบนี้นะครับเป็นกระต๊อบนะแล้วก็ช่วงกลางคืนนี่นอนแทบไม่ได้เลยมันจะมีไอเย็นนะครับเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นไอเย็นมันจะลอยลอดพื้นไม้ไผ่มานะครับโหหนาวมากครับผมนะครับบรรยากาศปายเมื่อตอนนั้นน่ะก็เริ่มเป็นกระแสแล้วนะ แต่ก็ยังคงความเงียบสงบและความสุขสงบของตัว อำเภอปายเป็นเสน่ห์ของเขามาจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็บอกเลยครับในทริปนี้โยเจอสองสาวนะที่มาจากม.กรุงเทพนะครับผมเขาก็ backpack กันมานะแล้วก็เป็นเพื่อนเที่ยว กับโยนะครับจนจบทริปเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านสันติชนนะหรือว่าจีนยูนานนะครับผมเราก็มาเที่ยวกันนะครับ โอเคเราก็มาเที่ยวตอนนั้นก็ ไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่นะครับบอกเลยนี่ก็เป็นอาหารที่เรากินกันนะครับก็เนี่ยนะครับกินกันไปนะครับเที่ยวกันไปนะตอนนั้นยังใช้มือถือโนเกียเลยเพื่อนๆ <laughs> อย่างเท่อะมือถือโนเกียเนี่ยนะโอเคครับอันนี้เราก็นั่งชิงช้านะจำได้ว่า10 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนี่เป็นน้ำตกนะครับน้ำตกที่แทบไม่มีน้ำแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นคาเฟ่ปาย in Love นะถ้าอยู่จำชื่อร้านไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยครับก็เรียกว่าเป็น Coffee in Love ปายอะไรประมาณนี้นะครับเป็นร้านที่ ร้านกาแฟที่หลายคนที่มาปายก็จะนิยมมาร้านนี้กันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ด้วยคำชักชวนของสองสาวนะเพราะว่า คืนแรกโยนอนกระต๊อบนะคืนนี้เขาชวนนอน The Water นะครับก็เป็นโรงแรมค่อนข้างจะหรูที่สุดแล้วในปายนะตอนนั้นนะครับเป็นแบรนด์ The Water นะครับก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นโรงแรมเกรด 4.5 ดาวได้เลยนะ <laughs> ถือว่ามันพรีเมียมพอสมควรนะที่อยู่ในอำเภอปายนะครับณเวลานั้นนะก็โอเคเลยครับแล้วก็ happy นะ มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญคือโรงแรมนี้เขาใกล้กับถนนคนเดินปายที่เป็นเสน่ห์ของอำเภอปายด้วยนะครับแล้วก็เดินออกมาซื้อของกินนู่นนั่นนี่นะมีการดื่มสังสรรค์แอลกอฮอล์บ้างนะอีกวันหนึ่งเราเข้าแม่ฮ่องสอนครับแล้วก็เดินทางจากปายมาแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วเราก็อยู่แม่ฮ่องสอน2วันนะถ้าอยู่จำไม่ผิดนะอันนี้เป็นพระธาตุดอยกองมูนะครับซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นวัดที่เป็นจุดเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับอยู่กลางเมืองเลยนะพระธาตุดอยกองมูเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมองเห็นสนามบินแม่ฮ่องสอนชัดเจนเลยครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศภายในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับเราก็เดินเล่นกันคือ เรียกว่าเรามาพักผ่อนนะครับ เราไม่ได้มีที่ไหนที่จะต้องไปเป็นพิเศษนะ เราก็มาเดินเล่นกันชิลๆในเมืองหาของกินหามุมถ่ายรูปนะ อันนี้เป็นสนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้เป็นวันกลับนะครับ วันกลับโยก็นั่งเครื่องจาก แม่ฮ่องสอนนะมาลงที่เชียงใหม่นะ แต่ยังเที่ยวต่ออีกครับ ยังเที่ยวที่เชียงใหม่ต่ออีกนะครับผม ก็ยังเที่ยวไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ โอเคครับ อยู่ที่เชียงใหม่ประมาณอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กลับกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องในอดีตนะครับ เมื่อ 17 ปีที่ผ่านมาครับ ก็มาแชร์ให้ฟังนะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ